Toyota YARIS ปีใหม่ไมล์น้อย คันนี้รถน่าใช้งานอเนกประสงค์ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,000 กว่า คันนี้รายได้ 14,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ หายไปแล้วจากป้ายแดงถึง 200,000 สำหรับใครที่กำลังมองหารถชุดแต่งเท่ๆ ราคาดีดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลรุ้งอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆขาที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะซอยเสรีไทย 68 นะคะ พี่ๆขาแยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆขารุ้งจะพาพี่ๆมาชมรถที่บอกได้เลยนะคะว่าราคาถูกนะคะไมล์น้อยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งบอกได้เลยได้ทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างหลังรุ้งตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Toyota YARIS นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.2 นะคะ ตัวสปอร์ตค่ะ รถปี 2021 นะคะ คันนี้ไมล์เพียง 47,000 โลเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถสวยราคาดีผ่อนสบายนะคะ สามารถดูคลิปนี้ให้จบได้เลย พี่ๆตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะคะ ก่อนดูคลิปนี้ค่ะพี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel เพชรยนต์ด้วยนะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามช่องทางด้านล่างนี้ค่ะอ่ะมาเลยค่ะสำหรับคันนี้อย่างที่แจ้งค่ะ พี่ราคาดีไมล์น้อยได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ ฟังก์ชันด้านในด้านนอกจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้รุ้งพามาชมสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของโลโก้โตโยต้านะคะพี่ๆขาได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้าเป็นแบบโครเมียมนะคะพี่ๆขามาพร้อมในส่วนของกันชนเป็นสีดำตัดกับตัวรถแบบนี้นะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟแบบ multi ขออภัยค่ะพี่ๆ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมไฟ daytime แล้วเรียบร้อยนะคะ ดวงใสๆแก้วๆ ไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวเลยนะคะสำหรับคันนี้เส้นสายตัวรถคมๆเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็ในส่วนของโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่าแนบสนิทติดกันแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะคะพี่ๆขามาพร้อมในส่วนของล้อแม็กคันนี้ลงล้อแม็กให้เราเรียบร้อยนะคะพี่ๆดิสเบรกนะคะคันนี้จัดให้แล้วนะคะ คู่หน้ามาพร้อมนะในส่วนของด้านในซุ้มโช้คค่ะเดิมๆค่ะคันนี้เช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับยางนะคะคันนี้เดี๋ยวรุ้งเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะคะ4เส้นนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจคันนี้นะเปลี่ยนให้หมดเลยค่ะ4เส้นนะคะ มาพร้อมนะในส่วนของคันนี้ได้กระจกมองข้างสีดำตัดกับตัวรถนะคะ แล้วก็เป็นระบบพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ แถบไฟเลี้ยวมีให้ในตัวค่ะ คันนี้ในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ ก็จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มคันนี้ติดให้แล้วรอบคันพี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ มือจับคันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมฟังก์ชันภายในที่บอกได้เลยว่าครบครันมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆขาเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะคะพี่ๆทั้งคันเลยนะนี่ให้ดูใกล้ๆนะคะเบาะคันนี้ได้เบาะหนังทรงสปอร์ตทั้งคันไม่มีรอยแตกรอยขาดเลยนะคะมาพร้อมฟังก์ชันภายในที่บอกได้เลยว่าสวยงามนะคะฟังก์ชันลูกเล่นเยอะมากเลยนะคะสำหรับคันนี้คอนโซลหน้านะคะคันนี้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาที่พักเท้าคันนี้กว้างๆนะพามาดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างค่ะพี่ๆสำหรับโครงสร้างนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะพี่ๆขาทุกอย่างเดิมๆค่ะพี่ๆในส่วนของเสาบีก็เช่นเดียวกันนะคะพี่ๆขาโครงสร้างเนี่ยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะเพราะรถที่เพชรยนต์นะพี่ๆขาบอกได้เลยว่ารถที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะพี่ๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของด้านหลังกันนี้กันบ้างนะคะ นี่เลย นะในส่วนของด้านหลังนะคะคันนี้พามาดูในส่วนของเสาคันนี้นะพี่ๆนะสวยงามนะคะพี่ขาไม่มีรอยประแจคันไขในส่วนของหัวน็อตเลยนะคะพี่ๆขาในส่วนของภายในเนี่ยก็บอกได้เลยว่ากว้างๆแบบนี้นะคะในส่วนของเบาะไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยแตกนะคะแล้วก็ไม่มีในส่วนของสิ่งสกปรกเลยนะคะอันนี้ถ้าคุณพี่สนใจเราทำสปาให้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะฝั่งประตูนะคะคันนี้นะพี่ๆได้ในส่วนของช่องเก็บของนะคะช่องเก็บขวดน้ำคันนี้จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้อย่างที่แจ้งได้เป็นยาริสเนาะแฮชแบ็ก5ประตูนะคะฟังก์ชันบอกได้เลยว่าอเนกประสงค์น่าใช้งานจริงๆค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะในส่วนของไฟท้ายนะคะคันนี้ได้ไฟท้ายแบบ LED แล้วเรียบร้อยนะคะดวงใสๆแก้วๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะมาพร้อมกล้องถอยนะคะคันนี้ก็มีมาให้นะบอกได้เลยคันนี้คุ้มๆเลยค่ะพี่ๆคะเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆนะคะมาเปิดในส่วนของด้านหลังดูนะคะว่าด้านหลังจะกว้างขนาดไหนนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ขาค่อนข้างที่จะกระชับนะคะใช้งานง่ายค่ะเปิดด้านหลังสามารถวางของได้เลยนะคะมีทั้งช่องวางของด้านล่างนะคะที่พรมสักหลาดสะอาดสะอ้านแล้วก็ช่องวางของด้านบนนะคะที่สามารถใส่ของได้จุกๆเลยนะคะสำหรับคันนี้และที่สำคัญค่ะชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินนะคะคันนี้ก็มีให้สำหรับชุดปั๊มลมนะคะมีชุดปั๊มลมฉุกเฉินให้แล้วเรียบร้อยนะคะใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขาบอกได้เลยคันนี้คุ้มๆนะมาพร้อมโครงสร้างนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไฟนะคะนี่ให้ดูใกล้ๆไฟเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะคะไทยโคอิโตะนะพร้อมโครงสร้างนะคะคมๆเลยนะสำหรับคันนี้เดิมโรงงานแน่นอนลุงเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะเหมือนพี่ๆได้มาดูเองที่เพชรยนต์เลยนะคะพี่ๆขานี่เป็นไงบ้างเนี่ยค่ะสวยงามมากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะยาริสนะคะราคาดีไม่น้อยสามารถจัดคันนี้ได้เลยนะคะอ่ะไปดูกันต่อนะคะในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะคะฝั่งประตูหลังคนขับกันบ้างค่ะคันนี้นะคะพาเข้ามาดูในส่วนของโครงสร้างเหมือนเดิมค่ะพี่ๆโครงสร้างนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมจากพี่ๆจ๋าสวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆมาพร้อมนะในส่วนของคันนี้นะเบาะนะคะค่อนข้างที่จะกว้างจริงนะคะใครบอกยาริสแคบบอกได้เลยว่าไม่แคบเลยนะคะพี่ขาใช้งานง่ายด้วยนะคะราคาดีด้วยนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของฝั่งประตูนะคะคันนี้ก็จะมีช่องเก็บของเหมือนกันกับด้านในเลยนะคะพี่ๆเหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยนะสวยงามนะคะคันนี้อย่างที่แจ้งลงล้อแม็กให้แล้วชุดแต่งรอบคันในส่วนของสเกิร์ตนะคะคันนี้ก็มีให้แล้วรอบคันอย่างนี้เลยนะคะบอกเลยดูสปอร์ตดูเท่นะคะแล้วก็มีกิมมิกนะคะให้ใช้งานมากมายนะคะมาชมกันต่อนะคะในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับในส่วนของภายในขออนุญาตพาพี่ๆมาดูในส่วนของประตูก่อนเลยนะคะปุ่ม Traction Control นะคะคันนี้ได้ในส่วนของกระจกออโต้นะคะ1บานควบคุมกระจก3บานแล้วเรียบร้อยนะมีที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาช่องเก็บของนะคะมีให้แล้วเรียบร้อยช่องเก็บเอกสารก็มีให้นะคะพามาดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างค่ะพี่ๆนะคะคันนี้นะคะโครงสร้างได้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะพี่ๆขาอ่ะพาพี่ๆนะคะมาลองสตาร์ทรถคันนี้ดูบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไง ว้าวนะคะคันนี้สวยงามมากเลยค่ะพี่ๆขออนุญาตพาพี่ๆนะคะ มาชมในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ก่อนเลยนี่เลย นะคะหน้าจอเรือนไมล์นะคะคันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 47,000 โลนะคะไมล์คันนี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะพี่ขาไม่มีกับไมล์กอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ขาหน้าจอเรือนไมล์สะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะคะมาพร้อมในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ได้ในส่วนของพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะพี่ขาสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะพี่ๆเปลี่ยนเสียงวิทยุนะคะแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้นะคะหุ้มหนังมาแล้วไม่มีรอยถลอกเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่เลยใหม่ๆแบบนี้นะคะไม่มีรอยถลอกเลยค่ะพี่ๆในส่วนของภายในคันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคันนี้นะได้ในส่วนของหน้าจอนะคะคันนี้ได้เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะพี่ๆขาฟังวิทยุ FM AM นะคะแล้วก็สามารถนะ เชื่อมต่อนะคะ Android Auto ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ Apple CarPlay เชื่อมต่อได้นะคะและคันนี้นะคะยังได้ในส่วนของ Air นะคะเป็น Air ระบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะสตาร์ทรถปุ๊บเย็นฉ่ำปั๊บเลยนะคะคันนี้ยังไม่หมดค่ะพี่ๆช่องวางแก้วน้ำมีให้นะคะข้างในถึง2ช่องเลยนะคะเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT เป็นขั้นบันไดนะคะมาพร้อมเบรกมือระบบ manual นะคะช่องวางนะคะในส่วนของโทรศัพท์มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของด้านบนนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะด้านบนนะคะคันนี้นะนี่ให้ดูใกล้ๆเลย คันนี้นะคะมีในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะคะพี่ๆขามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะพี่ๆขาแล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่าพรมสักการะด้านบนนะคะไม่มีรอยเจิมแต่งแต่อย่างใดนะคะม่านบังแดดนะคันนี้ก็มีในส่วนของกระจกนะคะมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะทั้ง2ด้านเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวรุ้งนะคะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ สำหรับคันนี้แจ้งได้เลยค่ะพี่ใครที่กำลังรอนะรถผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะจัดคันนี้ได้เลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,800 เท่านั้นนะคะสำหรับ Toyota YARIS นะคะเครื่อง 1.2 Sport รถปี 21 นะคะไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นคันนี้นะคะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะพี่ขาห้องเครื่องนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ไม่มีตัดแต่งนะคะโครงสร้างนะคะนี่ซุ้มโช้ค นะเดิมโรงงานค่ะคันนี้เช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะหัวน็อตนะคะไม่มีขันไขขยับเลยนะคะ 1R 1L นะคะซ้ายขวามีครบเรียบร้อยค่ะพี่ๆขานะในส่วนของนะคะนี่เลยนะคะมาร์คเดิมโรงงานนะคะยังอยู่ครบๆแบบนี้เครื่องยนต์เดิมแท้โตโยต้าค่ะเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ23โลลิตรเท่านั้นนะคะพี่ขาคานหน้านะโครงสร้างเดิมนะคะน็อตด้านข้างเดิมๆค่ะพี่ๆขาในส่วนของโครงสร้างฝั่งทางซ้ายมือนะคะก็มี 1R 1L เรียบร้อยนะคะเม็ดองเม็ดอาร์คคมๆค่ะด้านข้างคมๆแบบนี้นะคะไฟนะคะในส่วนของไฟหน้านะคะเช็คให้เราเรียบร้อยไฟแท้ไฟเดิมนะคะอย่างที่แจ้งไฟแท้ไฟเดิมไทยโคอิโตะสวยๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของด้านบนนะคะนี่ให้ดูเลยนะคะเดิมๆโรงงานแบบนี้นะคะเคาะเสียงแน่นๆนะคะมาพร้อมแผ่นฉนวนกันความร้อนครบๆนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ Toyota YARIS นะคะเครื่อง 1.2 ตัวสปอร์ตนะคะรถปี 2021 นะคะ คันนี้นะคะไมล์เพียง 47,000 โลนะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ คันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,800 ตลอดอายุสัญญานะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งกับทีมงานเพชรยนต์นะคะ จะต้องขอลาไปก่อน ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ channel เพชรยนต์ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ